ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเฮาไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนโอ้ทำไมข้างหลังมีแต่สวนอะไรแบบสวยๆไปหมดเลยทุกคนต้นไม้ใบหญ้าเยอะมากเลยแล้วก็มีดอกไม้โอ้โคตรสวยเลยทุกคนขอดูหน่อยสิ อุ้ยโคตรสวยเลยอะปกติหวานเกิดจะเป็นแบบว่าทุ่งหญ้าสวรรณาหรือว่าอะไรต่างๆนานานะคะแต่นี่ก็ สวยจังเลยก็ได้ อะไรวะ skeleton เหรอ ก็ไม่เห็นมีธนูปักอกหรืออะไรนะอะไรวะทุกคนโอ้โหต้นอะไรวะน่ะทำไมมันเยอะจังวะ ทำไมมันเป็นเหลืองๆเขียวๆด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ต้นอะไรทำไมมันกองอยู่แค่ตรงนี้อ่ะทุกคน ไหนดูซิ ขอดมหน่อยสิ <laughs> อุ้ยอุ้ยหอมมากหอมมากกินเหมือนทุเรียนเลยหรือว่านี่มันคือต้นทุเรียนเหรอขอดูชัดๆสิ อุ้ยขอเคาะหน่อยก๊อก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 อุ้ยนี่มันต้นทุเรียนจริงด้วยอุ้ยแต่ว่ามันไม่สุกสักอันเลยอ่ะมันจะมีแค่แบบเหมือนใกล้จะสุกแต่ไม่สุกอ่ะทุกคน อุ้ยแต่หวานอยากกินทุเรียนอ่ะปกติหวานแบบว่าแค่ขุดต้นไม้ใบหญ้าอะไรกินเนี่ยทุกคนอยากกินทุเรียนสุกจุกมากอ่ะ อันนี้ก็ดิบ อันนี้ก็ดิบโอ้โอ้ ทำไมมันสุกอยู่แค่ต้นเดียวล่ะทุกคนสุกเยอะมาก โอ้ทุกคนอะไรวะเนี่ยโอ้แต่มันสุกแค่ต้นนี้จริงๆนะ เนี่ยแล้วสุกก็เป็นเขียวๆอย่างนี้ด้วยทุกคนโอ้ยอยากกินน่ะ โอ้ยอยากกินน่ะแต่ว่าสงสัยต้องกัดแบบกัดกินเลยอะทุกคนมันไม่ได้มีแบบว่าให้ปอกเปลือกอะไรเงี้ยโอ้ย อะไรอะ ทำไมมันเป็นเหลี่ยมๆงั้นน่ะ อะไรอะ หรือว่าจะเป็นทุเรียนที่ตกมาจากต้นเหรอแต่ทำไมมันต่างจากเพื่อนจังวะเนี่ยเนี่ยต่างกันมากเลย ไหนหวานขออุ้มมันหน่อยสิหวานยกไม่ได้ทุกคนมันหนักมากเลยอะยกไม่ขึ้นเลยอะ ขุดก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ย หวานอยากกินทุเรียนอะแต่เฮ้ยอะไรอะเอ้ยมีที่อันนี้พอดีเลยฮึบโอ้ทุกคนบังหน้าบังหน้าบังตาขออนุญาตกด F5 นะคะโอ้โห อะไรวะเนี่ยทุกคนทำไมมันโอ้ทุกคนทุเรียนมันกินตัวเราไปตั้งครึ่งนึงเนี่ยดูสิ โอ้ ยทุกคนดู อะไรวะเนี่ย โอ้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 บังหน้าไปหมดเลยโอ้ โอ้ทุกคนโอ้ยโอ้ยทุเรียนโคตรหนักเลยทุกคนโอ้ยหนามมันทิ่มหวานช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนหวานว่าต้องหาอุปกรณ์ในการแงะกินแล้วแหละเอ้า เอ้า ทุเรียนมันหาย เอ้าแกใช่ไหมที่เอาทุเรียนฉันไปฮะแกอิจฉาใช่ไหมที่มันมีทุเรียนแบบว่าอันโคตรใหญ่อ่ะโอ้ทุกคนเสียดายอุตส่าห์จะหาหมู่บ้านแล้วก็โอ้ อะไรอะ อะไรระเบิดวะหรือว่าช้างตดมันจะต้องตดเหมือนไอ้เจ้าไอ้ไดโนเสาร์วันนั้นแน่เลยทุกคนคนแบบว่าอุตส่าห์จะหาหมู่บ้านเอาดาบแบบว่ามาแงะกินแบบทุเรียนหายไปอะอยาก กินทุเรียนอ่ะช่วงนี้หน้าทุเรียนด้วยทุกคนเฮ้ยเอาไงดีอ่ะไม่มีที่ให้ไปเลยอ่ะ หรือว่าเราจะต้องออกตามหาทุเรียนตัวนั้นโอเคทุเรียนโอ้ทุกคนเหมือนทุเรียนมันจะ อะไรวะเนี่ย ดาบ อะไรเนี่ย Great Fairy Sword ดาบของ Fairy เหรอนี่มี pixie แล้วก็คริสตัลด้วยทุกคนทุกคนรู้จัก fairy กับแบบว่า pixie ไหมคะมันเป็นแบบว่าเหมือนนางฟ้าตัวน้อยๆแบบตัวเล็กๆแล้วก็มีปีกอะไรเงี้ยทุกคนแล้วทำไมมันถึงมาอยู่กับเราได้วะหรือว่า น้องๆคอมเมนต์บอกหวานว่าทุกคนแบบว่าถ้ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นก็คือมีคนมาแกล้ง มีคนมาแกล้งเหรออย่านะหรือว่าจะมีคนมาแกล้งเราจริงๆบ้าไม่มีหรอก บ้า แต่ทุกคนแต่ดาบนี้เป็นเครื่องพิสูจน์นะโอ้ยช่างมันเถอะทุกคนเรามาตัดไม้ทำบ้านกันดีกว่าหวานว่าเราเริ่มไร้สาระไปเยอะละ เอ้า ทำไมหวานขุดไม่ได้อ่ะเอ้าแล้วอันนี้อะไรอุ้ย เฮ้ยนี่มันแพนด้าแดงนี่เอ้ยแต่มันเป็นตุ๊กตาแพนด้าแดงอ่ะทุกคนโอ้ อะไรวะ ต้นไม้ต่อเองแล้วก็ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมหวานอันนี้ไม่ได้หรือว่าหวานหรือว่ามีอะไรอยู่บนหัวหวานเหรอ เอ้า อะอะไรวะ อะไรวะพอกดวางอันนี้ปุ๊บแล้วมันก็อันนี้ได้เลยทุกคน แล้วก็ขุดได้เลยอะอะไรวะโอ้ยทุกคนช่างมันเถอะทำไมมันไร้สาระขนาดนี้วะเนี่ยมา เก็บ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 โอเคเอ้ยอะไรวะอะไรตกมาทุเรียน ทุเรียนขยับได้ ทุกคนมันมีหน้าตาด้วย หรือเฮ้ยอย่าไปเห็นเป็นผีต้นทุเรียนเหรออย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันแค่มาตัดเอาไม้เฉยๆฉันไม่ได้ทำร้ายอะไรต้นไม้ต้นอื่นเลยนะมาตัดต้นไม้ต้นนี้ทำไมเฮ้ยฉันขอโทษ ทุกคนมันทุกคนมันกิ้งใส่เราโอ้ทุกคนหนามมันจะต้องโดนเราแน่เลย โอ้ยอย่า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  ได้ไม่ฟังใช่ไหมนี่อุ้มเลย นี่อุ้มเลยโอ้ทุกคนโอ้ตัวมันหมุนโอ้ทุกคนหวานเจ็บหวานเจ็บนี่ใช่ไหมไม่ฟังกันดีนักอย่าทำร้ายฉันจะไม่ทำร้ายเธอหรอกฉันแค่อยากให้เธอฟังใช่ไหมฉันไม่ได้ทำอะไรต้นไม้เธอฉันหน่อยฉันก็แค่ตัดเอาไม้มาเฉยฉันว่าจะทำการเอาชีวิตรอดเธอรู้จักคำว่าวัฏจักรหรือเปล่าเราจะต้องแบบว่ามันคือวงจรชีวิตอะเธอต้องเข้าใจหน่อย เธอมาตัดต้นไม้ที่ฉันอยู่ทำไมพี่น้องฉันตายหมดเลยจริงเหรอโอ้ฉันขอโทษงั้นฉันไปต่อต้นไม้ให้ใหม่ละกันถือว่าจะเจ้ากันนะไหนว่าต้นไม้ต้นนั้น หายไปแล้ว อ้าวทุกคนต้นไม้ต้นนั้นหายไปแล้วอ้าว เธอจะบ้าเหรอเอ้าก็ตัดแล้วก็ต้องต่อสินี่ไงเดี๋ยวฉันต่อให้ มันทำไม่ได้ทำไมอ่ะถือว่าแล้วทำไมทำไม่ได้อ่ะ นี่ฉันต่อให้อึ๊บอึ๊บนี่แล้วก็ให้พี่น้องเธอมาเกิดอยู่บนต้นไม้นี่ใหม่ ฮืออ้าวทุกคนร้องไห้เฉยเลยเธอต้องชดใช้เอ้า ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ นี่ฉันเอามาคืนแล้วนี่ไงด้วยการปลูกต้นทุเรียน50ต้น โอ้ทุกคนชิบหายแล้วหวานเพิ่งกินทุเรียนต่อหน้ามันไปด้วย เปลี่ยนจากต้นไม้เปลี่ยนจากปลูกต้นไม้50ต้นเป็นทุเรียน50อันได้ไหมจะมีอยู่49อันเดี๋ยวอีกอันนึงฉันไปไล่เก็บให้ อันนี้ไง50อันฮะเธอกินทุเรียนทำไมฉันไม่ได้กินใครกินใครกินไม่มีนั่นมันพี่น้องของฉันไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้กินเมื่อกี้ฉันบอกว่าแพนด้าแดงมันกินน่ะเห็นไหมนะแพนด้าแดงอยู่ตัวมันกิน เนี่ยแพนด้าแดงตัวนี้กินเธอไม่เชื่อใช่ไหมเธอมาค้นตัวมาดูสิเนี่ยเต็มตัวมันเลยเนี่ย นี่มาดูสิหลักฐานมัดตัวมากหลักฐานคาหน้าคาตาเลยเนี่ยดูสิโอ้แพนด้าแดงเธอไปกินทุเรียนทำไมอ่ะนั่นมันพี่น้องของทุเรียนตัวนั้นเลยนะโอ้เธอเนี่ยต้องชดใช้เธอต้องปลูกทุเรียน50ต้นแล้วแหละแพนด้าแดง เอาทุกคนมาร้องไห้โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยไปดูสิแพนด้าแดงมันทำเนี่ยมานี่มานี่โอ้ทุกคนตัวหนักมากเลยเนี่ยดูสิเอาหายไปแล้ว เอ้าทุกคนมันไม่ยอมให้เราอุ้มเนี่ยมาดูสิฉันไม่ได้ทำเอาทุกคนเราต้องไปง้อมันไหมเนี่ยฉันขอโทษงั้นเอาพริกไหมเอาพริกไปแทนไหมเอาหายไปแล้ว หายไปเร็วจังว่าต้นไม้เออนี่ไงเธอต้องปลูกไม่ใช่ฉันเนี่ยก็จะบอกแพนด้าแดงทำเธอไม่เชื่อเอง เพื่อนๆฉัน50ต้นโอ้ my god แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันต้องปลูกยังไงวันนี้อ่ะ แล้วฉันต้องปลูกยังไงฉันจะไปเอาเมล็ดพันธุ์หรือว่าเอาอะไรมาจากไหนเนี่ย ตายตายเดี๋ยวทุกคนหาเรื่องใส่ตัวจริงๆเลยนี่ ไหนอ่ะเอามาให้ดิเดี๋ยวปลูกให้อ่ะ ทุกคนจะมาเอาชีวิตรอดดันได้แบบว่ามาปลูกต้นไม้เฉยเลยกลายเป็นคนรักโลกเฉยเลยอันนี้อะไรเนี่ยต้นทุเรียน ทุกคน50ต้น50ต้นมันใช้เวลากี่นาทีวะเนี่ย ตายเดี๋ยวทุกคนแต่เราก็ต้องทำจริงๆใช่ไหมทำก็ได้วะ อ่ะหนึ่ง อ้าว เอ้า อ้าว เอ้า อะไรอ่ะเอ้าอะไรอ่ะเมื่อกี้ฉันก็ จะปลูกให้ไม่ใช่เหรอ เธออู้งานเหรอฉันอู้ตอนไหนวะจะเป็น โหทุกคนอะไรวะเนี่ย ทำไมหญ้ามันเยอะขนาดนี้อ่ะ หูยฉันไปอู้งานตอนไหนเมื่อกี้เธอฆ่าฉันต่างหากล่ะฉันเห็นนะอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นโหทุกคนแล้วถ้าหญ้าเยอะแบบนี้ก็เป็นอุปสรรคกับเราอะดิเพราะว่าถ้าหญ้าเยอะแปลว่าเราจะปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นทุกคน เธอต้องตัดหญ้าด้วยนะตัดทำไมอะเธอบอกให้ปลูกอย่างเดียวนี่เธออย่ามาหัวหมอเลยฉันสิเจ้า หัวทุเรียนให้ตายเถอะ เนี่ยพวกหญ้าพวกนี้มันจะเป็นอุปสรรคแก่การเติบโตของต้นไม้พวกเราทุกคน ทุเรียนมันไม่ชอบหญ้า ทุเรียนอ่ะไม่ชอบหญ้าแต่ฉันอ่ะไม่ชอบหน้าเธอแล้ว พอหญ้าแย่งกินให้ตายเถอะแต่ฉันอ่ะไม่ชอบหน้าเธอแล้ว ทุกคนเนี่ยโอ้โหจะตัดหญ้าหมดเนี่ยโคตรเยอะเลย เราออกจะน่ารักไม่อ่ะเธอไม่น่ารักเลยเธออ้วนจะตาย เธอน่ะมันอ้วน เนี่ยเธออ้วนมาก เธอก็อ้วนนะฉันไม่อ้วนหรอกฉันน่ะหุ่นดี firm firm โว้ยอะไรของเธอไหนขอพื้นที่หน่อยครับขอพื้นที่ในการปลูกหน่อยครับแหมให้ตายเดี๋ยวทุกคน จะมาสร้างบ้านเอาชีวิตรอดกลายเป็นชาวสวนทุเรียนตอนไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ทุกคนหวานแหลกมากเลยมีหญ้าเยอะแล้วหวานแหลกมากเลยหวานไม่สามารถแบบว่าทุบหญ้าพร้อมๆกันได้ โอ้ my god ต้องแบบว่าใจเย็นแล้วสินะปลูกเสร็จเธอต้องดูแลสวนนี้ด้วย เพื่ออะไรก่อน เพื่ออะไรฉันทำไปฉันได้แบบได้ตังค์ได้ค่าแรงไหมเนี่ย พอเธอเป็นเจ้าของสวนฉันไม่เป็นเจ้าของสวนตอนไหนฉันไม่เคยรับปากเลยว่าจะเป็นเจ้าของสวน ฉันให้ฉันไม่เอาฉันไม่รับไม่อยากรวยหรอไม่เอาไม่เป็นไร I'm thank you I'm fine and you I'm fine thank you ฉันแบบว่าจะไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วฉันสามารถแบบใช้โหมดครีเอทีฟในการแบบใช้ให้ตัวเองรวยได้อะ มาดูเงินที่ฉันมีก่อนมาก่อนไหม เผื่อเธออยากได้ไหนเธอฉันสามารถสร้างโหมดครีเอทีฟได้เธอจะมีเยอะแค่ไหนกันเชียวแล้วเธออยู่ไหนวะเนี่ย เขียวไปหมดเลยเนี่ย ไหนไหนอยู่นะเออนี่ไงโหให้ตายเลยอ้วนแบบพอๆกับย่าเลยทุกคน ไหน โอ้ โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยบ้านอะทุกคนเราสร้างโหมดครีเอทีฟก็ได้เยอะแล้วเฮ้ยทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้มันเยอะมากเลยนะ นี่คือรายได้ต่อวันเหรอเอาโอเคฉันเป็นเจ้าของสวนโอเคโอเคครับได้เวลาทำงานแล้วครับทุกคน ตัดหญ้านะครับทุกคนตัดหญ้าดีมากโอ้ยทุกคนนี่แกคิดว่าฉันแบบว่าลูกน้องอะไรนายบอกว่าฉันเป็นเจ้าของสวนนี้ก็แปลว่าฉันน่ะก็เป็นเจ้าของตัวเองไงฉันเป็นเจ้านายตัวเอง นี่ทุกคนหาว่าพี่หวานเห็นแก่เงินเหรอเปล่าไม่ได้หาไม่ได้เห็นแก่เงิน ก็แค่แบบว่า ก็แค่ diamond ไม่กี่อันเองทุกคน <laughs> ทุกคนให้ได้เถอะ โอ้ทุกคนหวานเริ่มแหลกคือ แหลกกับการตัดหญ้า เออฉันว่า50ต้นแล้วแหละ50ต้นแล้วเนี่ย50อุ้ยอะไรเนี่ย เตาเหรอ ก็คืออะไรวะเนี่ยทุกคนเครื่องยนต์เอ้ยอะไรวะเนี่ยเจ๋งอ่ะอยากได้อ่ะทำไงวะ คืออะไรวะเนี่ยก็คืออะไรอ่ะ อยากได้อ่ะ อะไรเนี่ย อู้เจ๋ง ขับละแย่งแล้วทุกคนแย่งเอ้าไม่มีน้ำมัน โอ้ยว่าจะแย่งมันขับซะหน่อยให้ตายเถอะ เฮ้ยเอาเป็นว่าฉันปลูก50ต้นแล้วนะถือว่าสัญญาแบบว่าจบสิ้นเพียงแค่นี้ นี่ โอ้โอ้ นี่มันรถตัดหญ้าเหรอเพิ่งรู้อุ้ยเจ๋งอ่ะงั้นก็ทำงานไปซะเจ้าทาสว่า ทำงานไปนะเจ้าทาสเจ๊ก็ตัดหญ้าไปอยู่ฉันจะเป็นคนแบบว่าปลูกทุเรียนเอง นี่สุกจะได้สุกทุกต้นเลยเนี่ยพี่น้องแกเยอะไปหมดเลยเนี่ย ไม่เห็นถึงเลย ถึงอะไรอ่ะหมายถึงอะไรพูดอะไรไม่เข้าใจแกจะเอาพี่น้องฉันไปไหน เอาไปไหนอะไรเนี่ยฉันปลูกฉันกำลังเพาะพันธุ์พี่น้องเธออยู่เนี่ย เนี่ยเธอเห็นไหมเนี่ยฉันกำลังพี่อ่ะ เฮ้ยเอาสิถ้าเธอยิงปุ๊บพี่น้องเธอจะตายเธอยิงสิ อย่าขยับเอาสิพี่น้องเธอจะตายมาสิเนี่ยฉันถือพี่น้องเธออยู่เอ้า ทุกคนมันไม่กลัวเลยเหรอ มันไม่กลัวพี่น้องมันจะบาดเจ็บหรือตายหน่อยเหรอ ทางที่เราทางบางทีเราต้องเสียสละ โหทุกคนดูมันโคตรเลือดเย็นอะที่เราแบบว่าแค่ตัดต้นไม้ไปแค่ต้นเดียวมันยังแบบว่าโอ้ใช้งานแล้วขนาดนี้ทุกคนหวานขอหนีจากไอ้ทุเรียนที่แบบว่าหน้าคิตตี้แต่ว่าใจมาเวลแล้วกันทุกคน ใจโหดเยี่ยมมากเลยทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะทุกคนห้ามไปกดให้เจ้าทุเรียนต้นนั้นเด็ดขาดนะคะทุกคนอยากให้ทำตัวอะไรหรือว่าคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะยาฮู